ก็กลับสวัสดีเอ่อสวัสดี เอฟ ซี พี่ปานาอานะครับผมพ่อพ่อแม่ทั้งหลายนะครับผมทุกคนที่ติดตามช่องสุดลับนำโชคนะครับอ่าส่วนใครที่ตามช่องรันคนฮักหวยก็ ฝากตามด้วยนะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาช่องไหนช่องนี้ครับ นี่ไปตามนะที่ช่องเอ่อวันนี้มีลาวพัฒนานะครับ ตรงไหนดีตรงนี้ก็ได้นะครับ คนฮักฮอนฮูกนะครับ ตรงนี้อ่านะครับ ฝากตามด้วยนะครับที่ช่องแอดรันนะครับมาคนเดียวกันนะครับแอดมินคนเดียวกันนะทำสองช่องนะครับเออผมทำอยู่สองช่องก็คือสุรับนำโชคแล้วก็รันคนฮักหวยนะครับใครตามฮานอยลาวพัฒนานะครับ ไปที่ช่องนี้นะเออมีทุกลาวเกือบทุกลาว <laughs> กาชาสตาวีนะครับ เอช ดี มีหมดนะครับรันคนฮักหวย พิมพ์คำว่ารันคนฮักหวยมานะขึ้นมานะครับก็จะเห็นนะครับเพราะว่าโปรไฟล์ก็คนเดียวกันนะครับโอเคนะเสียงก็คนเดียวกันนี่แหละ <laughs> อ่าเมื่อวานผมปล่อย อี พี ที่สามไปซึ่งเป็นทีเด็ดชนชนล่างนะครับงวดที่แล้วหลุดก่อนหน้านั้นมาแต่หลุดเพิ่งหลุดนะครับสถิติเขาเดินดีวันนี้ก็เอามาให้ดูนะผมเห็นตัวเลขแล้วมันสวยอะรอบนี้ไม่น่าจะหลุดนะครับรอบที่แล้วก็หลุดไปตามระเบียบเบิ้ลสองสองนะครับทีนี้มาดู อี พี ที่สี่จะเป็นเด่นล่างสูตรนี้นะครับเป็นสูตรน้องใหม่สูตรนี้รอบที่แล้วผมทำประกบกับอีกสูตรหนึ่งคือจับเป็นชุดสองตัวล่างแต่ผมเห็นแต่แต่อีกสูตรหนึ่งมันหลุดผมได้ห้ากับแปดนะมันมันมามันมาบนเลยนะห้าสองมาบนตรงๆนะครับสูตรนั้นแต่สูตรนี้มันเข้าก็เลยลองทำเป็นว่าแยกเป็นเด่นล่างเลยก็จะได้ไปเปรียบเทียบกับชุดสองตัวล่างชุดเต็มด้วยนะผมจะได้เน้นล่างให้ไปในตัวนิดนึงว่าเออควรจะไปทิศทางไหนนะครับ อี พี ที่สี่เป็นชุดเด่นล่างสูตรนี้เด่นล่างสูตรนี้ทำยังไงสามตัวหมุนครั้งที่สามใช้หนึ่งร้อยสิบหน่วยบวกกันเลยนะครับจะได้รันตัวเลขไปสามตัวงวดที่ออกเจ็ดเจ็ดแล้วก็สองแปดศูนย์คือสามตัวครั้งที่สามนะครับสองบวกแปดบวกศูนย์ได้ศูนย์ได้สิบเนาะได้สิบ ศูนย์ หนึ่ง สองตรงนี้จะเป็นสามตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะงวดถัดไปนะครับสองตัวล่างออกไปที่หก หนึ่งเข้าเด่นหนึ่งนะครับมานะครับ ไปกันต่อหลังจากที่ออกหกหนึ่ง สามตัวมาครั้งที่สาม แปดแปดเก้า แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า นะครับได้เด่นไปที่ห้า หก เจ็ดอันนี้เข้าหน่วยนะครับห้า หก เจ็ดงวดถัดไปนะครับ สองตัวล่างออกไปที่อะไรแปด เจ็ด เจ็ดมาหน่วยอีกแล้วนะครับ อ่าเจ็ดมาหน่วยอีกแล้ว อ่ะหลังจากที่ออกแปด เจ็ด สามตัวมาครั้งที่สามคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สามนะครับ สาม สี่ ห้านะครับ คือตัวเด่นเขา งวดถัดไปสองตัวล่างออกไปที่สาม เจ็ดนะครับตัวที่มาก็คือเลขสามมาสิบนะครับสูตรนี้ไม่ปักหลักเลย กระโดดขึ้นไป หลักสิบแล้วครับแล้วงวดล่าสุดมันได้ที่ตัวไหนล่าสุดนะครับสองตัวล่างมันออกสาม เจ็ด สาม แปด เก้าใช่ไหมตัวเด่นเขาคือ สามบวกแปดบวกเก้านะครับสามตัวมันครั้งที่สาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ อ่าสองตัวล่างสัญจรกำแพงเพชรล่าสุดออกไปที่สองสองนะครับเลยเกี่ยวกับกำแพงเพชรเต็มๆนะครับ <laughs> ก็มาที่เด่นสอง สอง สองนะครับเข้าทั้งสิบทั้งหน่วยนะเบิ้ลแบบนี้นะครับ เออ อ่ะทีนี้งวดนี้ล่ะเด่นล่างจากสูตรนี้มันได้อะไรเด่นล่างงวดนี้นะครับ หนึ่ง สาม เจ็ด สามตัวมันครั้งที่สาม หนึ่งบวกสามบวกเจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดอืม ได้หนึ่ง ได้สองได้สามเลขไม่สูงนะครับ เหมือนเลขงวดที่แล้วเลยหนึ่ง สอง สามนะเด่นล่างสิบหกธันวาหกแปดนะครับ นะงวดสุดท้ายไม่สุดท้ายดีมันจะมีวันที่สามสิบด้วยนะครับรองสุดท้ายนะว่างวดนี้ เดือนธันวาออกสองครั้งนะครับสามสิบคงไม่เลื่อนนะมันมีปีนั้นที่เลื่อนไปวันที่สองอะไรประมาณนี้ ไม่เลื่อนนะครับเออไม่มีเลื่อนนะ ออกสามสิบนี่แหละ นะก็ได้เด่นไปที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามจะมาที่ตำแหน่งไหน สิบไหม อ่าหนึ่ง สอง สามหรือไม่จะเป็นหน่วยนะครับ สามตัวเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ผมจะไปเปรียบเทียบกับสูตรชุดสองตัวล่างชุดเต็มซึ่งล่าสุดเข้าสอง สองนะครับเข้านะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือเจ็ด สาม สาม เจ็ดเข้านะครับ ที่ผมไปเน้นเจ็ด สามเม็ดเดียวผมก็ใช้สูตรนี้ดูอยู่นะ เออ อ่าหนึ่ง สอง สามอันนี้ก็เลยปล่อยเป็นเป็นเลขเด่นล่างไปเลยหนึ่ง สอง สามนะครับ ยังไม่เทียบดับ อ่ะมาดูสองตัวล่างชุดเต็มจำสูตรได้ไหมผมเคยลงไปแล้ว แต่ช่วงหลังไม่ได้ลงชุดนี้ก็คือตัดเอาแบบว่าเด่นชนนะเด่นแต่ละตัว เด่นตัวเดียวสองตัวมาชนกันเลยจับชนกันเลยนะครับเมื่อวานผมก็ปล่อยไปสูตรนี้ที่มันชนอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมมันมีอะไรเมื่อกี้ มันมีหนึ่ง มันมีสอง มันมีสามอยู่นะเออชนกันหนึ่ง สอง สามอยู่นะสามตัวเนี้ยไม่มีสี่นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สามอาจจะเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ ชนนะสูตรนี้สูตรนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่มันก็ชนหนึ่ง สอง สาม สูตรนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เอาเมื่อกี้มันเลยหนึ่ง สอง สามใช่ไหมมันชนที่หนึ่ง สอง สาม สามสูตรเลยนะสามสูตรก็คือ เนี่ยเห็นไหม สูตรนี้ก็หนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นสามสูตรก็ชนที่หนึ่ง สอง สามนะครับ เน้นหนึ่ง สอง สามมาดูชุดเต็ม ชุดเต็มสองตัวล่างงวดนี้นะครับนี่เลย ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด มันไม่มีอะไร เด่นที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่งผมมีไหม หนึ่งไม่มีสองมีไหม สองมีสามมีไหม สามมีเพราะฉะนั้นมันจะเหลือ อันนี้คือเด่นหนึ่ง สอง สามนะครับ สังเกตว่าหนึ่งไม่มีมันก็จะเหลือ ในโซนนี้ครับสองตัวล่างครับผม รอบที่แล้วมัน มาที่ตำแหน่งนี้นะสอง สอง รอบนี้มันได้ศูนย์ ศูนย์ แต่ ตอนนี้ผมตัดแล้วมันเหลืออยู่เด่นแค่นี้นะครับ อ่ะสูตรสองตัวล่างถ้ายึด ตามหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ยึดสูตรนี้ด้วยก็ชนที่หนึ่ง สอง สามเหมือนกันนะครับ มีสิทธิ์มานะครับสามสูตรมันชนหนึ่ง สอง สามอันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม แต่ว่ามันไม่มีหนึ่งมันก็จะเหลือเด่นที่ สอง กับสามนะครับสูตรนี้ไม่มีหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งมีสิทธิ์ดับรอบที่แล้วไม่แน่ใจว่าเลขตัวไหน มันไม่มีเลขสามเลขที่สามที่ผมไม่เน้นสามอ่ะคือ ชนล่างตัวเดียวผมได้สามผมก็เป็นเน้นผมเป็นเน้นที่ศูนย์ ห้านะครับเพราะว่าสามมันไม่มีในสูตรนี้เลย เพราะฉะนั้นงวดนี้อาจจะไม่มีสามเออไม่มีหนึ่งนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งใครชอบ หนึ่งเนี่ยผมไม่มีแล้วนะ <laughs> มันมีสองกับสามนะ ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สองนี่โซนนี้เท่านั้น ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สามอ่ะใครคิดว่าอันนี้จะมานะครับชื่นชอบตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสองชุดนะครับสำหรับล่างงวดนี้มันจะอยู่ที่ตรงนี้ผมจะนำมาพิจารณาเพราะว่าหนึ่งผมไม่มีนะครับ รอบนี้ผมไม่มีหนึ่ง ใครชอบหนึ่ง <laughs> กลายเป็นว่าเลขงวดนี้ถ้าสูตรนี้ผมเดินต่อไม่มีหนึ่งหนึ่งดับ เออดับเอาอยู่ไหมรอลุ้นกันนะครับ มันดับเพราะมันไม่มีนะครับ มันมีสองกับสามแค่นั้นนะงวดนี้ก็อยู่ในโซนนี้นะในชุดสรุปผม ผมมีตรงนี้แหละนะครับซึ่งผมก็สรุปให้สมาชิกรายเดือนไป เมื่อวานแล้วนะครับสมาชิกรายเดือนก็ได้ข้อมูลไปทั้งออมสินธกสแล้วก็ชุดสองตัวล่างชุดเน้นครับ บนชุดเน้น ทั้งสามตัวสี่ตัวให้ด้วยรอบนี้นะครับพิเศษแคมเปญพิเศษ นะครับ นะ โอเคนะใครเป็นสมาชิกรายเดือนก็ หน้าโปรไฟล์นะครับ ใครอยากสมัครสมัครได้นะครับ ทำตามขั้นตอนที่ YouTube เขาแจ้งนั่นแหละนะครับ ขั้นแรกมันห้าสิบ ขั้นที่สอง หนึ่งร้อย ขั้นที่สาม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับนะแต่ละ ก็จะได้สิทธิพิเศษดูคลิป สำหรับสมาชิก แล้วก็ สิทธิพิเศษอื่นๆนะครับนะโอเคนะ ตามนี้อยู่ในโซนนี้ผมให้ห้า ให้เด่นสองกับสามนะรอบนี้ ไม่มีหนึ่งครับผม ล่างรอบนี้น่าจะมีสองกับ สาม นะครับเป็นตัวที่เด็ดโชคดีครับ